สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับก็มาอยู่กันในเกมนะครับ Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกด like ไปตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ Prontera South Gate นะครับกิจกรรมใหม่มันคือกิจกรรม Big Fan นะ ก็กิจกรรมนี้ก็เขาจะให้เราไปที่ Poring Island นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเลยนะครับ ก็ตามกันมาเลยนะฮะมันจะอยู่ตรงมอลอกขวานะครับ อันนี้หลายคนก็น่าจะมาเดินแล้วเนาะ Prontera South Gate แบบใหม่นะ หลังอัปเดต patch เนาะ นี่ผมไม่ค่อยได้มาเลยเส้นนี้ ปกติจะ warp เอานะครับไม่ค่อยเดินเดี๋ยวนี้จะพาเดินมานะครับ แล้วก็ไปขวาเลยนะฮะปึ้ง อันนี้เป็นมอลล็อกนะครับเป็น โซกา Desert นะครับจะถึงมอลล็อก สมัยก่อนครับเล่น Knight นะครับก็มาตีปิโกปิโก้นี่แหละฮะ แล้วก็ตีไข่ดาวนะครับ ไปดูกันนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำกันบ้าง ถึงแล้วครับก็ไปเดินเอ้ยโห แล้วตีมอนแน่ๆเลย Big Fan เนี่ยจริงด้วยครับ คุยก่อนนะครับนี่ครับก็บอกว่าอะไร คุยอ๋อ ให้รวบรวมนะครับ Ticket for the first show นะครับ3ชิ้นก็จะได้รับ Electronic Blade อ๋อเป็นไอเทมนะครับมันจะได้หลังด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ลองตีมอนดูนะครับ ครบแล้ว มันก็จะได้เป็นไอเทมอันนี้นะครับ นี่ครับมันจะเป็น Pouring Pink Collection นะครับ ถ้าเรากดใช้งานนะเดี๋ยวดู นี่ครับ เขาบอกว่านะครับ ขีดจำกัดในการรับเนี่ยจะได้แค่วันละ3กล่องเท่านั้นนะฮะ เขาบอกว่าเปิดมาเนี่ย จะได้รับนะครับหลังจากเปิดนี่จะได้รับรางวัลแบบสุ่ม2ชิ้นนะก็มี Big Cat Watcher Face 1 Big Cat Watcher 1นะครับแล้วก็ Light Up Invasion 1นะฮะ Oracle Dust 4 Oracle Crystal 4 Mola Coin 4 Lucky Coin 5 ครับ Smooth Rune Stone 1 Glittering Rune Stone 1 แล้วก็ Glittering Rune Stone Star 1 Dust Rune Back 2 นะครับ Seed of Matera 1 นะฮะหรือก็ Playing Card Pack นะครับแบบเลือกได้อีก1นะฮะ โอเคเราก็ลองกดเปิดดูเลยนะฮะ ปึ๋ง โอเคได้ Seed of Marcella มานี่หายากนะครับ ประมาณนี้ก็มาทำกันดูนะครับกิจกรรมนะฮะนี่ครับเราตีมอนไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะ drop item อีกอันหนึ่งนะฮะในส่วนของ Ticket for the first show นะครับ เนี่ยผมพาไปเปิดดูนะครับมันจะเป็น item แบบนี้ฮะ เนี่ยเป็น Ticket for the first show ครับ เนี่ยถ้าเกิดเรากดใช้งานเนี่ยคือใน1วันเนี่ยมันจะรับได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ เนี่ยเปิดมามันจะได้ของเนาะ นี่ครับเราสามารถที่จะเอามาแลกได้นะครับมันก็จะมีในส่วนของ Electronic Blade นะครับกับ Magic Branch Royal นะครับอันนี้เป็นไม้ผีเนาะ อันนี้จะเป็นไอเทมนะครับประเภทหลังนะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะ ก็โจมตีนะครับ Attack ธาตุลม 3% นะครับแล้วก็ทำ damage กับ monster ธาตุน้ำแรงขึ้น 5% นะครับฝากคู่มือได้เลือด60นะครับราคาที่1ล้านเนาะ ก็เท่ๆไปนะมาแลกได้นะครับสำหรับ กิจกรรมนี้ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มาเปิด Event Puzzle ได้ด้วยนะฮะปึ้ง นี่ครับแล้วเกิดทำได้ก็จะปลดล็อกไปอีกนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกด like กด share นะฮะกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็ยังมีกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ